สวัสดีครับสดนมนความเพียจนจักรพัิยอดรวยครั้งที่5นะครับมาต่อของวันที่เจ็ดมกราคมสองพนห้ารบทที่8บทสวดธรรมจัก,กรกัปปะวัตนสูตร,รเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภารานสิยังวิหาราติอิสิปตาเนน ิกคทาเยตตาละโผพระควาปัญจวัครกีเยพิขุอามันเตศิเทวะเมพิเขาเบอันตะอันตาตัปพระชิเตะน,นะนะเสวิภัตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกาลุโยโคฮีโนฮัมโมโปทุตชนิโกอะรดิโยอนอนัตถสัน,น,นโตโยจายังอัตตะกิละมะทานุ โยโคทุกโขอ,อนารโยอน,นัตทัศคิโตเอเตเตพิโคเบวโพอันเตอนุปะคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนณคภิสัมพุทธ,ธาจักขุกกรณียานะกรณีอุปะสมาญาคภิญญายะสัมโพยายะนิพานายะาสังวตติกัตมาจะสาพิขเมมัชฌิมาปฏิปทาตถาต คาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมญาอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตปิอายะเนวะอริโยะทังคิโกมะโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอายังโขสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถา ะเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจากขุกรณียานกรณีอุปะสมายะอภินยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอีกทางโคปะณนะพิฆเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิธุขาชรา,าปิธุขามารนันปิตุกขงัง โสกปริเทวทุขโท,ขทขมณสุปายาสาปิทุขาอปิเยหิตสัมปโยะโคทุกโขปิเยหิตวิปโยะโคทุกโขยำปิดชังณาลาภาัติอปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุป,ปาทานขันธาทุขาอิทงังโขปะนะพิเเวทุกขสมุทโยอริยะสัจจังยายัาตันนหาโปโนภาวิกานันทิราคะสหคตาตัตตะตัตะรา ท,ที่นั่นที่มีเสยยะถีทางการมตัญหาผาวาตัญหาวิภวาตัญหาอีกทางโหปะนักพิเคเวทุกขนวิโรโทอริยะสัจจโยตัสสาเยวะตันนหายะอเสสะวิราคะวิโรโทจาโคปตินิสัตโคมุตติอนนาละโยอีกทางโหปะนักพิเคเวทุขนวิโรทะคามินีปฏิปทาอาริยสัจจอะยะเมวะอริโยอะ ทางคีโคลมาโคเสยยะธีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาญาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีกทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุกเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาติอารมโกอุทปาธิตังโขหปานิธังรูปขังอริยสัจจังปรินเยยันติเมพิโคเวปุเเพอนันสุสเตสุทมเมสุจากขุงอุทปาธิญานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารมโกอุทปาธิตังโขหปานิธังรูปขังอริยะสัจจังปรินยาตันติเมพิโคเวปุกเพอนันสุสเตสุทมเมสุจากขงอุทปาธิญานางอุทปาธิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีกทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมธิคเวปุกเทอานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุมอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปัตติทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพังติเมธิคเวปุกเทอานุสุ สุเตสุทมเมสุจากขงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทางทุกขะสมุทโยอารยะสัจจังปาหินันติเมธิขเวปุกเพอนโลสุเตสุทมเมสุจากขงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ทิทางทุกขะนิโรโออริยสัจจันติเมพิขเวปุกเทอนุสุเตสุทมเมสุจากขุมอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทางทุกขะนิโรโทอริยะสัจจังสัจฉิจาตับพันติเมพิขเวปุกเทอนุสุเตสุทมเมสุจากขุมอุทปาทิ อุรปาธิยานังอุรปาติปัญญาอุทปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุธปาธิตังหูนิทังทุกขะนิโรโทอริยะสัจจังสัจจิสัจฉิกัตตันติเมพิกเวปุกเพอนุรสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธปาธิยานางอุธปาธิปัญญาอุธปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุธปาธิกิธังทุกขะนิโร ทัคามินีปฏิปทาอริยะสัจจันติเมพิคเวปุกเพอนุนุสเตสุทมเมสุจากขุมอุธปาธิยานางอุธปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโผปัิธังทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอารยะสัจจังภาเวตับพันติเมพิขเวปุกเพอนุนุสเตสุทมเมสุจากขุมอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุธปาธิวิชา อุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิตังโหปณธิทางทุกขาิโรทัขามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวิตันติเมพิคเวปุกเพอนุรุสเตสุทำเมสุจักขุอุตตปาธิยานังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชชาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิยาวะคีวันจกักเมพิคเวอิเมสุจักตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทาวารทศาากรังะถาภูตังยานทัสนังนะสุุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังอิเขเวสัตเทวะเกโลกเกสมาระเกสพรมเกสัสมณะธรามานิยาประชายสะสัตเทวะมนุษยายะนุตรังสัมมาสัมโพทิงอัภิสัมพุทธโญจัญญาสิงยะโตจัก โหโมพิฆเวอิมสุจัตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปริวัดตังทวาตสากรัิยะถาภูตังยานัสทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัาหังพิขเวสัทเทวะเกโลเกสมารเกสัพพมเกสัสมนัคนามนิยาปะชาย,ยะ สัเทวะมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงยานันจะปะนะเมทัสนังอุทปาธิภุกป,ปาเมวิมุติอัยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพระโวติอิทะมะโวจะกภะควา ัตมนาปัญจวคียาพิขูะขวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยาการณสมิงพันยะมาเนอายัสมโตโกลทันยสะะวิรชังวีตามลังธรรมะจักขุอุทปาธิยังกินเจสมุทยะธรรม,มังสัพพันตังนิโรธะธรรม,มันติ ะวัติเตจพระวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงเอตัมพระวตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิคทเยอนุตารังธรรมะจักกลางประวัตติดตังอัปปติวัติยังสมณีนวาพรามณีนวา เทเวนวามาเรนณวาพรมพุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานางสัตหังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธะมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธะมนุสาเวสุง ตาวะติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธะมนุษสาวสูงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธะมนุษสาวสูงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมมารนารตีเทวาสัทธมนุษสาวสูงนิมมานารตินังเทวานังสัตทังสุตวานิมมาตวสวรตีเทวาสัทธมนุษสาวสูงปรนิม มิเตวสาวตีนางเทวาสัทังสุตวาธรรมกายิกาเทวาสัททะมนุสาเวสุเอตัมพระขวตาทารานสิยังอิสิตาตเนมิคัทเยอนุตรังธรรมจักยังประวัติติดตังอับปติวัติยังสมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรรมุนาวาเกนะจิวาโลกัเสมติ อิติหเตะ,เเตะเตนะขเนนะเตนะมุขเตนะยาวะพรหมโรกาสัโทโธอัพภุกคัดคัด,ดิอายันจะทะสะส,ะสะหัสสีโลกทะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาโนจักโูราโลโอภาโสโลเกปาตุ พระโหสิอติกัรรมเมวะเอวานังเทวานุภาวังอัถโคภะควาอุทานังอุทานสิอัญญาสิวัตถโพโกนทันโยอัญญาสิวัตะโพโกนทันโยติอิติขิหังอายสัมโตโกนทันยสัอัญญาโกนทันโยเตะวะนามังอะโหสิติ บทที่9พุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตรโรพุริสธรรมสาราิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธพภะควาติบทที่10ธรรมานุสติ สว่าขาโตพระวะตาธรโมสันทิติโกอากาลิโกเอิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจัตัังเวทิตตับโพวินูฮีติ บทที่ส1สังฆานุสติสุปฏิปันโนพระเขาวัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระเขาวัโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระเขาวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระเขาวัโตสาวกสังโฆยะทิทางจตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสสะพระขวโตสาวกสังโฆอหูเนโยปาหูเนโยทัดขีเนโยอัญชชรีการานิโยอนุตตรังปุญญกเขตังโลกัสสาติ บทที่12ส,ส,สักกตาวาสักกตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวารังหิตดังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสักกตาวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวารังปัตปริราหูปัสสะมนังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ทยาวูปัสเมตุเตสังกต,ว,ตาวาสังคารตนังโอสั์ถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสกินานัสสันตุปัทวาสัพเทโรโควูปัสเมตุเตบทที่13พระคถาชินะบัญชร ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสะพังตะสังเยปิวิงสุขนาราสภาตันทังคาราทโยพุทธ,ธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมาหังมัทเกเต,เต,เตมุนิสราศีเสปฏิตโตไมาหังพุโทโธธรรมโมทวีโรจนเนสังโคปติตโตไมาหังอุเรสะพักุณากโรหัตเยเมอนุททรุโธสาลีปุตโตจทักคินีโกนทันโยปิิภาคัสมิงโมคลาโนจจวามกเกทักคินีสวเนไม่ัง อาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันโตปิิฐาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรมีสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเฮสิจิตตาวาทโกโสไมฮังวัทเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุนโนอังพิละ ปุริมาโลจะกอุปารีนันทาสีวาีเทราปัญจักอิเมชาตานรา,าเตตีลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสา,าชรันตาสิลเตเชนะอังคะมังเเคสุสันทิตาลตนานังปุระโตอาสิทัติเนเมตสุตตะกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังคุริมาละกัง ขันธะภูระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาธนังอาสิเสสาปาการส,สันทิตาชินานานาวรสังยุตาสัตตตตากาลลังกาตาวาตาปิดตาติสันชาตาพาเฮรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินะยังยันตุอนันตะชินาเตชะสาวัสโตเมสก,กิจเจนะสทาสัมทับปัญชเรชินาปัญชะมชชัมิ วิหะรันตังมหีตะเลสัทธาประเรนตุมังสัพเพเต,เตมหาปุริสาสะพ,พาอิจเจวะมันโตสุขุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัธทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญเรติบทที่14 กดสวดพระหุงมหากาทาหุงสหัสสมัพินิมมิตสาวุทันตังครีเมคารังอุิตโครัสเสนมาลังทานาธิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมามพิยุทต ชิตสาภารติงโครัมปนารรวกรรมคมทัททยักขังคันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภว,วตุวเตชัยมังพาลานินาราคีริงคชชาวารัอติมัตตภูตังทาวะขีจักกมสนีวสุทารุนันตัง เมตตามภูเซกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสซาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตตะคัคมติหัตทสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังผู้ดีมาละวันตัง จิตทีพีสังสตมันโนชิตวามุนินโทตันเตชสซาภวตุเตชัยมังคลานิกัตตวานากาัตธรรมธารังอิวะคับพินยจินจายตทุภวจานังชนก,กายมมาเชสันเตนโซเมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชัยมังคลานิสัต จังวิหายามติสัตจะกวาทเจตุงวาทาพิโรกิตามานังอติอันทะภูตังปัญญาปทิปัชริโตชิตาวาผู้นินโทตันเตชาสาะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะภูชครังวิภูทังมหิตท,ทิงปุต เตนะเทระผูชาเคนธรรมะพยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตตวะผูนินโทตันเตชะซาภวตุเตชยมังคาลานิทุคาอาทิตติผูชาเคนสุทัส ขหัตทังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานะยานา,าเทนวิธินาชิตาวุนินโทตันเตสาสาภวตุเตชัยมังคลานิเคตาิกุตตาชัยมังคาระตคาทาโยวาจโนทินาทิเนสระเตนตันทีหิตวะนเนกวิวิธานิจุปัตาวานิมูขัง ุังอธิคมมยนโรสปันโยมหาการุนิโกนาทโทอิตายศัพา,านินางภูเรตวาปารมีสศภปาปตโตสัมโททิุตมังเอเตนสั์จวัดเชนโฮตุเตชัยมัง าชายันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังพิชโยโหกิชยาสุชัยมังคะเลอปราชิตาปันลังเกสีเสปัทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัต ปัตโตปโมติสุนักขัดตังสุมังคาลังสุปะขัตังสุหุติตังสุขโนสุมูหุโตจสุยิทังพรมมาจาริสุปัทภขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัทกขีนังปะทักขีนังมนกกรรมังปานิขิเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกตะวานารพันตเถ ปะทักข <ersch> ีเนภาวตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพะเทวตาสัพะพุทธานุภาเวนัสธาโสตีเผววันตุเตภวัตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพภเทวตาสัพะธรรมานุภาเวนัสธาโสตีเผววันตุเตภวัตุสัพพมังขาลัง รัคันตุสัพพาเทวตาสัพพสังขาลุภาเวนะสธทาโสธิภะวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติ วิหารวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตะหิง,ต,หงตาธรรมมาทาเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงกรโรนเตทะวิหารมันเรเเถราจากมัชชาชานวกาจากิคโวสารามิกาธานปติอุปาสกาคามาจากเทสานิคมาจากอิสราสัมปานะปูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจากอันทะสมภาวะ สังเสรชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังทำรรมวรังปฏิจัดเตสพเทปิทุกขัสการนตุสังขยังทาตุจีดังสตังทมโมธรรม,มัทธราจะปุกคลาสังโคโ,คโหตุสมคโควะอัธายาจะกิตายะจะอัมเหรักขตุสัตธรมโมสัพเทปิธรรม,มจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะรมเมอริยปะปเว ติเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุธทธะศาสเนธรรมมาทารังเปโเบฉันโตกาเลเทโวปวัสตสุพุทธิภาวายังสัตตานังสักมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังมิจังรักขันติอุตตะกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาบทที่16เทวตาอุโยชนะคาถา ภุขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสก,กาผลตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมทังสัพเพเทวานุโูทันตุสัพสะสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทายะสีลังรักขันตุสัพ,พทา พาวนาพิระตาตุคัดฉันตุเทวะตาคตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคนคาถา โตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุเดียรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหตุเดรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุเดียรันตรัง สัพเพุทธาสัพเพธรมมาสัพเพสังฆาพระรัปตาปัเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะระขั้งพันธันสัพเโซสัพเพุทธาสัพเพธรมมาสัพเพสังฆาพระรัปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธานมิสัพปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชสนะรักขังพันทานมิ <c oughs> <c oughs> ส <phin> <c oughs> ัพโ <c oughs> สส <yah lly> ัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธานมิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา พระปักปตตาปเจกานจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนารักขังพันธามิสัพโสสัพเทพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาพระปัปตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานั no ้นจะเตเชนะรักทั้งพันธามิสัพโสสัพเทบุทธาสัพเทธรรมาสัพเพสังคาพระปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนะรักทั้งพันธามิสัพโสสัพเทบุตธาสัพเพธรรมาสัพเทสังคาพระปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนะรักทั้งพันธามิสัพโส <c oughs> ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตายัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและขัตถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมุลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานยพอที่แกข้าพเจ้าแล้ววัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครูหกแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพวริสุทธิ์จงสําเร็จจากสิทธิผูระการเพินสาธุ ุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลคนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงค้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเ,เร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะตออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนะสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายานและเจริญด้วยจตุรพิภพรใชยทั้ง4คืออายุวันณนะสุขะละเทินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน